สวัสดีจ้า วันนี้เรามาพบกับแบบฝึกหัดภาษาไทยของหนังสือพวหน้า 133 เขาไม่มีอะไรมากแต่ว่ามันมีอะไร มีนะ มันไม่มีอะไรแต่มีอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ ยังไง เอ๊ะ ยังไงเนี่ย อ้าว มาดูสิ มาดูสิ การเขียนย่อความเนี่ย การเขียนย่อความเนี่ย มันจะต้องอ่านก่อน อ่านบทความก่อน เห็นไหม แล้วก็แต่ต้องตามรูปแบบของการเขียนย่อความนะ เราก็อ่านเลย ความดีมีค่า หญิงม่ายคนหนึ่งฐานะยากจน แต่เป็นผู้มีคุณความดี อ่ะ อันนี้นะหน้านี้นะ มีใจกรุณาเป็นนิจ นางมีความกรุณาต่อสัตว์เลี้ยง ต่อเด็กๆและคนชรา นางจะแบ่งปันอาหารและเสื้อผ้าแก่ผู้ยากไร้อยู่เสมอ โดยมีน้อยก็ให้น้อยตามกำลัง วันหนึ่งมีหญิงแก่คนหนึ่งมาร้องรำพันอยู่หน้ากระท่อมของหญิงม่าย ไม่ใช่หญิงไม้นะ หญิงม่ายนะ หญิงม่ายก็คือหญิงที่หย่าร้างหรือว่าสามีเสียชีวิตประมาณนั้น อ่ะ ยายหิว ยายเหนื่อย โอ้ ยายรู้สึกจะเป็นลมอยู่แล้ว อ่ะ หญิงม่ายกำลังนับเงินที่ได้จากการขายผักและผลไม้ที่ตลาดอยู่ พอได้ยินก็รีบวางมือจากการนับ รีบวิ่งออกมาช่วยประคองหญิงแก่ แล้วนางก็พามานั่งพักในที่ร่มเย็นด้านหลังกระท่อม ซึ่งสวยงามด้วยต้นไม้ดอกไม้และมีลมพัดผ่านอย่างน่าสุขสบาย จากนั้นหญิงม่ายก็แบ่งอาหารให้หญิงแก่รับประทานหนึ่งจาน และตักน้ำสะอาดให้ดื่มหนึ่งถ้วย เมื่อหญิงแก่กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว ก็ร้องอวยพรให้หญิงม่ายว่า ขอให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย เธอทำการสิ่งใดอยู่ เมื่อตอนที่ยายมาเรียกร้อง ก็ขอให้จงทำการสิ่งนั้นสืบต่อเนื่องไปตลอดวันและคืนนี้เถิด หญิงม่ายได้ให้เสื้อผ้าสีน้ำเงินแก่หญิงชราไปหนึ่งตัว แล้วก็กลับมานั่งนับเงินต่อ ส่วนหญิงแก่เมื่อเดินไปพ้นสายตาหญิงม่ายก็กลายเป็นเทพธิดาปริ้งผู้สวยงาม จากนั้นก็อันตรธานจากโลกไปยังเมืองฟ้า หญิงแก่ก็คือเทพธิดาผู้เห็นความคุณความดีของหญิงม่าย และค่าความดีนี้ก็กลายเป็นเงินที่หญิงม่ายนับไม่รู้จักจบตลอดวันและคืนนี้ดังคำอวยพรของนางฟ้า หญิงม่ายจึงกลายเป็นเศรษฐีไปภายในวันและคืนนั้น เพราะมีเงินมากมายเหลือขนาดจากการนับ และนางเป็นเศรษฐีที่ประเสริฐกว่าเศรษฐีทั้งหลายคือเป็นเศรษฐีใจบุญ จากนิทานอีสปโดยลำจวนสำนักพิมพ์บันดาลสาร พิมพ์เมื่อพุทธศักราช 2514 เกิดยัง เกิดยัง ใครเกิดแล้วบ้าง ใครเกิดแล้วบ้าง อันนี้ก็คือการย่อใช่ไหม อันนี้อ่านไป แล้วก็คือการย่อ มาเลยเรา จัดการย่อเลย ย่อย่อย่อ สายย่อป่ะเรา สายย่อไหม เอาเพลงมา ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่เพลงนี้ไหม ใช่ป่ะ ใส่ย่อ ใส่ย่อจ้า ใส่ย่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาย่ออย่างนี้ ย่อ เขียนให้สวยๆกัน ย่อ สวยแล้วเหรอครูเนี่ย สวยแล้วเหรอ สวยที่สุดแล้ว สวยที่สุดแล้วสำหรับชีวิตครูเนี่ย ย่อนิทานเรื่อง ย่อนิทานเรื่อง ความดี มีค่า จากอะไร จากนิทาน อีสป อีสปเป็นใครเนี่ย มีนิทานเยอะจังเลย ของนิทานอีสปของลำจวน ของลำจวนคนนี้เป็นคนแต่งแน่เลย อ้าว สำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์อะไร เราก็เขียนไป สำนัก พิมพ์ สำนักพิมพ์ บันดาลสาร เราดูด้วยนะ เราดูด้วยนะว่ากาลันมันอยู่ตรงไหน ตัวทันตคาตมันอยู่ตรงไหน บันดาลสาร ความว่า จัดการย่อเลยทีนี้ หญิงไม้ หญิง ไม้ ผู้ มีใจ กรุณา กำลังนั่งนับเงินที่ได้จากการขายผัก กำลังนั่ง นับเงิน ที่ได้ จากการ ขายผัก และก็ผลไม้ด้วยนะอ้าวเขาขายทั้งผักและผลไม้ด้วย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในกระท่อมจ้ะ อยู่ในกระท่อมแปลว่าเขาทำไมเขาไม่ได้เป็นเศรษฐีนะเนี่ยอยู่ในกระท่อม เป็นแค่แม่ค้าขายผัก แล้วก็อยู่ในกระท่อมเธอ ต่อมาทำไมเธอได้ยินเสียงใคร เธอ ได้ยิน เสียง หญิงแก่ร้องเรียก หญิง แก่ ร้อง เรียก หญิงแก่ร้องเรียกจึงออกมาช่วยประคอง จึง ออก มา ช่วย ประคอง พาไปนั่งหลังกระท่อม พาไป นั่ง หลังกระท่อม แล้วหาข้าวหาน้ำมาให้หญิงแก่กิน แล้วหา ข้าวหา น้ำ มา ให้ หญิง แก่ กินอ้าวเราก็เขียนตามไปได้เลยนะเขียนตามคำไปเรื่อยๆได้เลยดูไปเขียนไปได้เลยอันนี้คือช้าสุดแล้วนะ อ้าวเมื่อหญิงแก่กินเสร็จแล้วก็อวยพรให้หญิงม่ายเมื่อ หญิง แก่ กิน เสร็จแล้ว ก็อวยพร ก็ อวยพร ให้ หญิงม่าย ปราศจาก ทุกโศกโรคภัย ปราศจาก ทุก โศก โรคภัย และได้ทำสิ่งที่กำลัง และ ได้ ทำสิ่ง ที่ กำลัง ทำค้างอยู่ในตลอดวันและคืนนี้ และได้ทำสิ่งที่กำลังทำค้างอยู่นั้นตลอดวันและตลอดคืนนี้ กำลังทำ เมื่อกี้เนี่ยหญิงม่ายเขากำลังอะไรอยู่ ค้างอยู่ นั้น เขากำลังทำอะไรอยู่เขากำลังนับเงินใช่ไหมทีนี้เขากำลังนับเงินอยู่แล้วถ้า หญิงแก่เนี่ยอวยพรว่า สิ่งที่กำลังทำค้างอยู่นั้นน่ะ ให้ทำตลอดวันตลอดคืนนี้เลยก็คือนับเงินตลอดคืนนะคิดดูดินับเงินตลอดคืนจากแสนจากหมื่นจากล้าน10 ล้าน100 ล้านสามารถนับไปมีแรงนับเท่าไหร่นับตลอดคืน นับตลอดวันตลอดคืนเลยเงินก็จะเพิ่มขึ้นอันนี้คือขอพรจาก ได้พรจาก หญิงแก่มานะ ที่หญิงแก่กลายเป็นอะไรที่หญิงแก่กลายเป็นเทวดานั่นแหละ เอาต่อตลอดวันตลอดคืน ตลอด วัน ตลอด คืนนี้ หญิงม่ายให้เสื้อหญิงแก่หนึ่งตัว หญิง ม่าย ให้เสื้อ หญิงแก่ หนึ่งตัว เขียนเป็นตัวเลขไทยนะต้องเป็นตัวเลขไทยนะลูกเพราะว่าอันนี้เป็นภาษาไทยให้เขียนเป็นตัวเลขไทยเอาเขียนยังไง เขียนอย่างนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัว จากนั้นหญิงแก่ก็จากไปกลายเป็นนางฟ้า จาก นั้น หญิงแก่ ก็จากไป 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 กลายเป็นนางฟ้าอ๋อปริงกลายเป็น นางฟ้า ส่วนหญิงม่ายก็นั่งนับเงินมากมายตลอดวันตลอดคืนเลยใช่ไหม ส่วนหญิงม่ายส่วน หญิงม่าย ส่วนหญิงม่ายก็นั่งนับเงิน ก็ นั่ง นับเงิน มากมายเลย ตลอดวันตลอดคืนอย่างที่อะไร ตลอดวัน ตลอดคืน อย่างที่อะไรอย่างที่หญิงแก่นั้นน่ะได้อวยพรเอาไว้ เธอจึงกลายเป็นเศรษฐี ใครเนี่ยใครกลายเป็นเศรษฐีเธอคนนี้คือใครเธอคนนี้ก็คือหญิง ม่ายเพราะหญิงม่ายได้พรจากหญิงแก่มาแล้ว วันนับเงินตลอดวันตลอดคืนหญิง ม่ายเนี่ยเธอจึง กลายเป็นเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีชลสิชลสิใช่ไหม ใครอยากเป็นเศรษฐี เธอจึงกลายเป็นเศรษฐีและเป็นเศรษฐีที่ใจบุญ และเป็น เศรษฐี ที่ใจบุญ ที่ใจบุญเพราะว่าทำไม เพราะว่าเขาก็จะช่วยเหลือคนอื่นต่อไป อ้าวสำหรับคลิปนี้หน้า 134 ก็จบลงเท่านี้เดี๋ยว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดติดตามนะ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจให้คุณครูทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า